สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธยากรพระเครื่องนะคะสำหรับ EP นี้นะคะน้องขออนุญาตมาแนะนำพระปิดตาหลังญสปี 19 นะคะ รุ่นนี้เลยนะคะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยปิดตารุ่นนี้เนี่ยจะสร้างตั้งแต่สมัยที่สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 19 ท่านยังไม่ได้ขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชนะคะ ก็คือจะทันสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 18 ปลุกเสกด้วยนะคะสำหรับปิดตารุ่นนี้นะบอกไว้เลยว่าเป็นพระปิดตาอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นตำนานของวัดบวรนิเวศวิหารเลยนะคะแล้วคือหายากมากนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะก็สร้างแต่ปี 19 เนาะจนปีนี้ปี 2566 นะคะก็องค์นี้ก็อายุ 47 ปีแล้วนะคะแล้วเบียร์ได้มาเนี่ยอยู่ในซองเดิมๆแบบนี้เลยนะคะสมัยก่อนก็จะทำพระออกมาก็คือจะใส่ซองแบบนี้นะคะให้คนทำบุญแจกคนทำบุญบ้างนะคะก็จะเป็นแบบซองประมาณนี้อันนี้เมื่อเช้าเบียร์แอบตัดนิดนึงเพื่อที่จะเอามาถ่ายรูปนะคะเพราะว่าแม็กเนี่ยเขาเหนียวติดไปกับซองแล้วก็จะดึงออกยากนิดนึงก็เลยขออนุญาตตัดนะคะอ่ะนี่ค่าแป้งต่างๆนะคะเดี๋ยวเบียร์ให้ดูก่อนค่าแป้งต่างๆก็คือยังอยู่ครบนะคะ ไม่ผ่านการใช้แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวซูมให้ดูนะคะทุกคน ให้ดูค่าแป้งให้ดูองค์พระนะคะ ค่าแป้งติดเต็มนะคะ นี่ด้านข้างนะคะมันก็จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะทุกคน ฟ้าก็จะครึ้มๆหน่อยนะต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ ก็จะเห็นเป็นเนื้อมวลสารเห็นเป็นคราบแป้งต่างๆนะคะ ไม่ผ่านการใช้ใดๆทั้งสิ้นนะคะด้านหลังก็จะเป็นตราสัญลักษณ์ยสนะคะ ประมาณนี้องค์จริงขององค์พระเนี่ยจะออกเป็นองค์สีน้ำตาลนะคะพี่ๆทุกท่านจะเป็นองค์สีน้ำตาลซึ่งที่เห็นเป็นสีขาวๆอยู่ในตามในคลิปเนี่ยเพราะว่ามันเป็นแป้งนะคะเป็นคราบแป้งนะคะประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเบียร์จะเก็บใส่ถุงก่อนนะคะไม่อยากจะไปจับเยอะเดี๋ยวคราบแป้งจะหลุดนะคะ สำหรับพระปิดตารุ่นนี้นะคะปลุกเสกทั้งหมด2วาระด้วยกันนะคะวาระแรกเนี่ยปลุกเสกเมื่อวันที่22มิถุนายนปี19นะคะก็ปลุกเสกณพระอุโบสถวัดบวรแล้วก็ได้เข้าพิธีพุทธาภิเษกใหญ่อีก1ครั้งนะคะณวัดสินขันธารามจังหวัดอ่างทองนั่นเองนะคะซึ่งปิดตารุ่นนี้เนี่ยหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีก็ได้ร่วมพุทธาภิเษกด้วยได้ร่วมพิธีด้วยนะคะแล้วก็มวลสารต่างๆที่นำมาจัดสร้างพระปิดตารุ่นนี้นะคะก็จะมีมวลสารของหลวงปู่โต๊ะด้วยนะคะแล้วก็จะเป็นมวลสารต่างๆมวลสารศักดิ์สิทธิ์ของสมเด็จพระสังฆราชทั้งองค์ที่18และองค์ที่19รวบรวมมาแล้วก็เอามาจัดทำเป็นปิดตารุ่นนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นพระปิดตาอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นตำนานของวัดบวรน่าเช่าหาน่าบูชามากๆนะคะแนะนำเลยนะคะโอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะน้องก็ต้องขอตัวลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนนะคะ ก็ใครสนใจเช่าบูชาก็สามารถทักไลน์เข้ามาหาเบียร์ได้เลยนะคะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ